ยางใหม่ กล้องหน่อยครับ ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งครั้ง
สิงคโปร์นะครับริชาร์ดรี เข้า pit ไปเมื่อสักครู่นี้ใช้เวลาเพียงแค่1นาที29วิครับสำหรับ
As I said, it's my first time in the GT. So yes, I'm very, very who's behind. So basically, I didn't know.
ครับก็ สำหรับ weekend นี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ทางทีมค่อนข้างจะพอใจนะครับ ก็จากสนามที่แล้วเมื่อวานนะครับ ก็น่าเสียดายนะ เพราะว่าเหลืออีก 2 รอบนำอยู่ค่อนข้างเยอะเลยประมาณ 12 วินะครับ แล้วก็ อาจจะพยายาม push ไปนิดนึงก็เลยพลาดนะครับ แล้วก็หมุนออกไปไม่จบ วันนี้ก็สตาร์ทที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ออกไปก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ดีครับ ก็ไปได้อย่างราบรื่นมาตลอดจนเข้า pit มาอาจจะ มี fight กับ เฟอร์รารี่อีกคันหนึ่งอยู่จนเข้า pit เลยก็ว่าได้นะครับตรงนั้นก็ เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าก็ manage บริหารจัดการทำให้มันเข้ามายังอยู่ที่ 1 ได้นะครับ แล้วก็ส่งต่อให้ทางแบงค์เขานะครับ ก็คิดว่า ทางทีมก็ประสบความสำเร็จนะครับ